ในคลิปนี้นะคะจะพาพวกเรามาเปิดบัญชีกับ Payoneer นะคะ Payoneer ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการรับเงินให้เรานะลูกค้าของเราใช่ไหมเราทำธุรกิจเนี่ยขายสินค้าเราไปทั่วโลกใช่ไหมคะแล้วก็หลักๆเราขายที่อเมริกาแล้วก็เป็น US ดอลลาร์ Payoneer ทำหน้าที่เป็นตัวกลางรับเงิน US ดอลลาร์ให้เรานะคะโดยเราสามารถเปิดบัญชีนะ หลักๆก็จะเป็นที่อเมริกานะหรือถ้าเราขายใน Amazon ที่อยู่ที่ UK หรือว่าที่อื่นเนี่ย เขาก็มี Payoneer ในประจำแต่ละ currency หรือว่า หน่วยเขาเรียกอะไรอัตราแลกเปลี่ยนใช่ไหมแต่หลักๆที่เราจะใช้เนี่ยคือเป็น US ดอลลาร์สิ่งที่เราต้องเตรียมเบื้องต้นเลยนะคะก็คือ บัตรประชาชนเลขของเราเนาะแล้วก็เลขบัญชีแบงค์ที่เราต้องการในเมืองไทยนะคะที่เราต้องการให้เขาโอนเงินให้เรานะคะเป็นบัญชีรับเงินนั่นเองนะคะ มาเริ่มกันนะคะเราเข้าไปที่ payoneer.com นะคะแล้วก็มี /th นะมันดีอย่างตอนนี้ก็คือเขามีบริการเป็นภาษาไทยนะคะก็จะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่เหมือนเมื่อก่อนนะคะที่สมัครแล้วเราต้องแปลภาษาอังกฤษนะคะโอเคเราเริ่มที่นี่เลยนะคะ เปิดบัญชีของคุณเลย คลิกที่นี่นะ โอเค วิธีการนะคะเนื่องจากว่าหลักๆแล้วเนี่ยเราขายของที่เป็นการออกแบบงานดีไซน์ใช่ไหมแล้วเราไม่ได้เป็นเจ้าของเว็บไซต์เองนะคะฉะนั้นนะที่อาจารย์เทย่าจะเลือกก็คือเป็นบุคคลนะคะฟรีแลนซ์เพราะว่าเราออกแบบของเราขายนะคะ คลิกที่นี่เลยนะคะแล้วก็รายได้เนื่องจากว่าเราเพิ่งเริ่มต้นเนาะอาจารย์จะใส่ที่น้อยกว่า 5,000 ไปก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับบุคคลนะคะเห็นไหมเป็นบุคคลเราก็เริ่มลงทะเบียนเลยนะคะ เขาจะมีขั้นตอนเห็นไหมคะว่าเริ่มต้นรายละเอียดติดต่อข้อมูลความปลอดภัยแล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะใกล้จะเสร็จก็หมายความว่าเขาจะใส่ข้อมูลครบแล้วเขาจะมีอีเมลอะไรมาแจ้งเรานะคะฉะนั้นเรามาเริ่มเลยนะคะธุรกิจของท่านได้จดทะเบียนไหมนะถ้าจดทะเบียนแล้วก็ติ๊กตรงนี้แต่อันนี้เราไม่ได้จดทะเบียนเราเป็นบุคคลเนาะเพิ่งเริ่มทำธุรกิจนะคะก็ใส่ข้อมูลไปเลยนะคะ ใส่ข้อมูลของเราให้ครบนะคะในส่วนที่เป็นชื่อแล้วก็นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ อย่างที่นะ ID card หรือว่าบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะคะที่ทางราชการออกให้เนี่ยเขาเขียนยังไงต้องเป็นแบบนั้นเลยนะคะห้ามผิดเพี้ยนหรือว่าไม่ตรงนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องเงินเงินทองทองมันสำคัญนะคะส่วนต่อมาก็คือที่อยู่อีเมลที่เราจะใช้ในการ contact แล้วก็ติดต่อในการใช้ Account หรือว่าบัญชีตัวนี้นะแล้วก็วันเกิดใส่ให้ตรงนะคะเสร็จแล้วก็คลิกถัดไปได้เลยค่ะ พอถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่ข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดการติดต่อนะคะ เรากรอกที่อยู่ของเราให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รวมถึงเบอร์มือถือด้วย ซึ่งเขาจะส่ง OTP ให้เรานะคะ คลิกยืนยัน OTP ของเรานะคะ แล้วก็ให้เขาส่งรหัสมาให้นะโอเค ไปดูที่โทรศัพท์ของเรานะคะ ถ้าได้ OTP มาแล้วก็กรอกให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ตัวเลขให้ถูกเนาะ ข้อมูลผู้ใช้นะคะ เราได้อีเมลมาแล้วนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะคะ ว่าเราจะตั้งรหัสผ่านอะไรของเรานะคะ แล้วก็มันต้องเป็นอะไรที่รัดกุมนิดนึงเนาะ มีทั้งหมด7อักขระ แล้วก็มีภาษาอังกฤษอย่างน้อย 1 ตัวนะ ก็เลือกใส่ของเราไปนะคะ ใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ ตั้งแต่อีเมลเราเช็คนะ password เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คำถามที่เราใช้นะคะ แล้วก็ ID นะ เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราไป แล้วก็ถัดไปได้เลยค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหม step ที่ 4 นะคะ ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะ บัญชีส่วนตัวนะ หรือถ้าใครเป็นธุรกิจก็อีกเรื่องนึงนะ แต่ว่าอันนี้เราเป็นคนทำ POD Print on demand นะคะ ก็จะเป็นบัญชีส่วนตัวนะ แล้วก็แบงก์ในที่นี้แบงก์ที่เราใช้ในประเทศไทยเนี่ยค่ะ เราใช้แบงก์อะไร กรอกตรงนี้ให้เสร็จให้เรียบร้อย รวมถึงชื่อนะ ต้องตรงกัน แล้วก็หมายเลขบัญชีใส่ให้เรียบร้อยนะ เนื่องจากอันนี้ทำเป็นตัวอย่างนะ อาจารย์จะไม่ส่งข้อมูลนะคะ ก็เราก็ติ๊กตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ติ๊กว่ายอมรับเงื่อนไข เสร็จแล้วก็ส่งข้อมูลนะ เป็นอันเสร็จพิธีในการสมัครบัญชีนะคะ หลังจากเรา submit ไปแล้วนะคะ ก็ไปดูที่อีเมลของเรานะคะ เขาจะเขียนว่าเขากำลังตรวจสอบบัญชีของเรานะคะ แล้วก็ใช้เวลาดำเนินการ 3 วันนะ บางคนอาจจะได้เร็วกว่านั้นนะคะ แล้วก็เมื่อได้รับอนุมัติเนี่ย เขาจะส่งอีเมลหาเราอีกทีนะคะ พอเราได้รับการยืนยันบัญชีของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเข้ามาที่ Payoneer นะ log on log in ให้เรียบร้อยเสร็จนะคะ แล้วก็มาดูที่ Home ก่อนนะคะ บางคนที่เข้ามาใหม่จะหน้าตาไม่ได้เป็นแบบเหมือนของอาจารย์นะคะ เนื่องจากว่ายังไม่มี transaction เกิดขึ้นเพราะเราเพิ่งเปิดนะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะ จะพามา set up ตรงนี้นะคะ เราไปที่ get paid นะคะ get paid ที่นี่เลย เราจะเห็นว่าตรงนี้มี receiving account นะคะ เราจะต้องใส่บัญชีนะคะ ที่เราต้องการที่จะให้เงินเข้านะคะ ทีนี้เราคลิกไปที่นี่เลยค่ะ request account นะ เราดูนะคะว่าบัญชีที่เราต้องการเนี่ย เนื่องจากของอาจารย์มีเป็น US ดอลลาร์แล้วเราก็เลือกเอาเลยว่าเราจะเอาที่ไหนนะ เป็นแคนาดาหรืออะไร แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ทำเป็นตัวอย่างนะคะ อาจารย์จะเลือกเป็นแคนาดาก่อนละกันเนาะ ก็ next นะคะ ถ้าเราโอเคแล้วเนี่ย อย่างกรณีของพวกเราก็ต้องเป็น US US นะคะ แล้วก็ submit request เลยนะ เสร็จแล้วก็เข้าไปดูที่ account เรานะ ก็จะมีเพิ่ม ก็จะอยู่ที่ในส่วน pending ก่อนเนาะ เพราะว่าเขากำลังพิจารณาทำข้อมูลให้เราอยู่นะ พอเราได้มาแล้วนะคะ หน้าตาของแบงก์เราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ของอาจารย์จะทำ US ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ UK ด้วย เพราะว่าลูกค้าบางส่วนเราอยู่ที่ อังกฤษนะคะ ก็มีอเมริกาเป็นหลักๆนะคะ โดยมากเราใช้เป็น US ดอลลาร์เนาะ แล้วก็ถ้าเข้ามาดู View Detail นะ ถ้าเราทุกอย่างเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่เนื่องจากว่าเพิ่งสมัครไปใหม่เนาะ ก็จะเป็นตรงนี้ พอเราได้ approve account มานะคะ เราจะมีข้อมูลสำหรับอเมริกานะ เวลาเราใช้เนี่ย เราจะเห็นนะว่ามีแบงค์นะ bank name เนี่ยก็คือเป็นแบงค์ First Century Bank เนี่ย เป็นแบงค์ที่อเมริกาเลยนะคะ แล้วก็ routing นะ หรือว่า routing เนี่ย อยู่ที่ตรงนี้นะ เวลา copy ก็เนี่ยไอตัว copy เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ copy ไปใช้เวลาลิงก์หรือว่า connect ร้านนะคะเนี่ยข้อมูลแล้วก็เลขที่บัญชีตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ชื่อเนี่ยใส่ให้ครบนะคะ ถ้าสมมุติว่าบางคนมีประเด็นว่าชื่อยาวนะ ก็ใส่เท่าที่ได้ก่อน แล้วก็ถึงเวลาจะต้องมาidentify หรือว่าระบุตัวตนกันอีกทีหนึ่งนะ ก็คือเนี่ยเราได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ ในการทำธุรกรรม เวลาลูกค้าโอนเงินมา หรือว่าลูกค้าซื้อของเนี่ย ผู้ให้บริการอย่าง redbubble TeePublic หรือว่า Etsy เนี่ยเขาจะโอนมาที่แบงค์นี้นะคะ ที่เขาไปจัดการมาให้เรา แล้วตัวกลางก็คือ Payoneer เนี่ยจะทำหน้าที่จัดการโอนเงินเข้าบัญชีเราที่เมืองไทยที่เราเชื่อมต่อไว้ตั้งแต่แรกนะคะ โอเคนะ อันนี้เบื้องต้นก็ประมาณนี้เราก็จะได้เลขที่บัญชีเพื่อไปใช้ในการเชื่อมต่อร้านของเรานะคะอาจารย์ refresh มานะ ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แคนาดาเปิดเป็นตัวอย่างให้เรานะ ก็จะมีข้อมูลเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่ให้มา แต่อันนี้ถ้าโอนโดยบุคคลเนี่ยไม่ได้นะคะ ก็มีข้อจำกัดนะ แต่ละที่เนาะ ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเราหลักๆก็ใช้ US ดอลลาร์นะคะ ก็ใช้บัญชีที่อยู่เป็นอเมริกาอยู่ที่นี่นะคะ ก็จบในคลิปนี้นะคะ ในการสอนการเปิดบัญชี Payoneer ที่อัปเดตเมื่อวันที่ 3 เดือนสิงหาคม ปี 67 ก็ลากันไปก่อนในคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบาย